สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พวกชอบขับไหล่ทาง ดูไว้ หนุ่มคนจริง แก้เผ็ด พวกชอบขับบนไหล่ทาง โซเชียลแห่สะใจ มันต้องเจอแบบนี้ หนุ่มเปิดคลิป แก้เผ็ด พวกที่ชอบขับรถบนไหล่ทาง โซเชียลแห่ชื่นชม ลั่น ขับแบบนี้ต้องเจอผม ผมคนจริง พี่สุดยอดมากๆ ขับรถบนไหล่ทางในประเทศเราคงจะเห็นกันจนชินตาแล้ว แต่งานนี้หนุ่มคนจริงได้ตัดสินใจแก้เผ็ด พวกชอบขับรถไหล่ทาง โดยระบุผ่าน TikTok เผยว่า ไหล่ทางเขามีไว้สำหรับฉุกเฉิน ไม่ได้มีไว้ให้พวกสันดานเสียแบบนี้ครับ ต่อแถววิ่งทางปกติแบบคนอื่นไม่เป็นหรอกครับ เราต้องช่วยกันนะรณรงค์ไม่ให้พวกนี้วิ่งไหล่ทางแบบนี้นะครับ โดยในคลิปจะเห็นได้ว่า ผู้ถ่ายคลิปได้ขับรถกันเอาไว้ ไม่ให้คันหลังที่ขับมาตรงไหล่ทางแซงขึ้นไป โดยหนุ่มรายนี้ได้พูดในคลิปว่า ทางข้างหน้าโล่งๆ ต่อแถวอย่างเขาไม่เป็นหรอ ต้องมุด ต้องเจอคนอย่างผม มุดสิ จะวัดกับผมก็มาดิ ผมคนจริง งานนี้แถมโดนตบไฟสูงใส่ซะด้วย โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า ทางด่วนศรีรัชเจอประจำ ไม่รู้เป็นอะไรกัน ทำดีแล้ว แบบนี้ล่ะ ผมก็ทำ สุดยอด ทำดีครับ ชื่นชม เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ